วงแชร์ให้ไวเช็คให้ชัวร์กับ AIS นะคะวันนี้พาไปตรวจสอบประเด็นในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ เขาบอกว่าใบมะละกอสดเนี่ยสามารถที่จะช่วยรักษาโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ด้วย
ค่ะ
ส่วนว่าจะจริงหรือไม่นั้นนะคะ ไปตรวจสอบพร้อม ๆ กันค่ะ
แชร์ให้ไวเช็คให้ชัวร์สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS สวัสดีครับพบกับผมรุจิวัฒน์ ตระกูลทองนะครับในช่วงแชร์ให้ไวเช็คให้ชัวร์กับ AIS ครับ คุณผู้ชมครับส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยกับลูกมะละกอมากกว่าใบมะละกอใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าผลของมะละกอดิบที่เรานำมารับทานเป็นส้มตำแกงเหลืองแกงอ่อมทั้งหลายเนี่ยนะครับพอผลของมันเหลืองสุกก็จะนำมากินได้รสชาติหอมนะครับมีวิตามิน A และแคลเซียมสูงอีกด้วยนะครับแต่ประโยชน์ของมะละกอไม่ได้หมดเพียงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าใบมะละกอที่หลายคนมองข้ามเนี่ยนะครับกลับมีประโยชน์แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยเพราะไม่นานมานี้กระแสสื่อโซเชียลมีเดียได้มีการแชร์ข้อมูลออกมาว่าใบมะละกอสดนี่แหละครับสามารถรักษามะเร็งลำไส้ได้เฮ้ยเรื่องนี้มันจริงเหรอเนี่ย
เชื่อค่ะ เชื่ออยู่ค่ะ เพราะว่าเคยเห็นพ่อเคยพูดอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็นพวกสมุนไพรน่าจะ ได้อะ
ค่อนข้างเชื่อนะ เพราะว่าพวกสมุนไพรอะไรเงี้ยก็เห็นกันอยู่อ่ะมันก็มีผลอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่เคยทำตามนะแต่ก็อยากลองอยู่เหมือนกัน
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามะละกอที่เรานิยมรับประทานนั้นมีประโยชน์ใช้สอยมากมายทุกส่วนของมะละกอเป็นยาที่นำมาใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพของเราในชีวิตประจำวันได้คนไทยผูกพันกับมะละกอมายาวนานกว่า200 ปี จนเรานึกว่าเป็นพืชท้องถิ่นในบ้านเราไปแล้วแต่จริงๆแล้วนะครับมะละกอมีต้นกำเนิดมาจากอเมริกากลางจัดว่าเป็นไม้ล้มลุกเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่คนไทยนิยมนำมาประกอบอาหารเช่นส้มตำแกงส้มเมนูอร่อยของใครหลายคนนะครับหรืออาจจะนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ได้นอกจากมะละกอแล้วก็ยังมีใบมะละกอดิบที่เรานำมาสกัดเป็นน้ำแล้วดื่มประโยชน์ของมันมีดีถึงขั้นรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่ได้เพราะเมื่อไม่นานมานี้กระแสสื่อโซเชียลได้มีการแชร์ออกมาว่า สตรีวัย 62 ปีป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ไม่สามารถเข้ารับการผ่าตัดได้เนื่องจากสภาพหัวใจไม่เอื้ออำนวยคณะแพทย์จึงแนะนำให้ดื่มสารสกัดมะละกอชนิดเข้มข้นก็ไม่ทราบว่าข้อมูลนี้เท็จจริงเพียงใดไปฟังคำตอบจากคุณหมอเพื่อความชัวร์จะดีกว่านะครับ
คงต้องตอบก่อนนะครับว่าถ้าเกิดจะพูดว่ารักษาโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เลยมะเร็งลำไส้เลยนี่นะครับสำหรับน้ำใบมะละกอเนี่ยคงจะต้องตอบว่าไม่จริงโรคมะเร็งเนี่ยที่เราจะรักษาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรากินน้ำใบมะละกอเท่านั้นแล้วเราสามารถที่จะรักษาโรคมะเร็งได้เลยนะครับแต่ว่าจริงๆมันมีงานวิจัยเกี่ยวกับใบมะละกอเหมือนกันนะครับที่ใช้ในการเกี่ยวกับโรคมะเร็งเกี่ยวกับเซลล์มะเร็งแต่ว่าเป็นการศึกษาเพียงในห้องปฏิบัติการเท่านั้นนะครับเราพบว่าใบมะละกอเนี่ยสามารถที่จะ ลดหรือยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งในระดับหลอดทดลองเท่านั้น ซึ่งการที่เราจะนำยามารักษาโรคใดโรคหนึ่งได้เนี่ยมันต้องผ่านการวิจัยในคนเรียบร้อยแล้ว ถึงเราจะนำมารักษาถูกต้องไหมครับ แต่ว่ามันก็มีกรณีกล่าวอ้างเหมือนว่ามีการเขาเรียกว่ามีกรณีศึกษานะครับว่ามีการกิน น้ำมะละกอ หรือว่ามีการกินน้ำต้มใบมะละกอเนี่ยเราสามารถที่จะลดการเกิดมะเร็งได้คำตอบก็คือมีความเป็นไปได้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมี การรักษาในระดับหลอดทดลองแล้ว จริงๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถามว่าควรแชร์ไหมแล้วควรกินต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานไหมเนี่ยคงตอบว่าไม่จริง
ใบมะละกอสดไม่สามารถช่วยรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ เนื่องจากโรคมะเร็งเป็นโรคที่ซับซ้อน สมุนไพรเพียงตัวเดียวจึงไม่มีทางรักษาให้หายได้ ทางที่ดีควรปรึกษาแพทย์เพื่อจะได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีนะครับ
การรักษาโรคมะเร็งจริงๆแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าโรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนในการเกิดโรคนะครับการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยค่อนข้างจำเพาะต่อรายบุคคลประมาณหนึ่งเพราะว่ามันต้องประเมินหลายๆอย่างนะครับในการรักษาโรคมะเร็งอย่างเช่น ขนาดของมะเร็งนะครับความรุนแรงของมะเร็งระยะของมะเร็งนะครับที่เกิดขึ้นรวมไปถึงสภาวะตัวผู้ป่วยเองนะครับการจะรับประทานสมุนไพรเนี่ยก็ควรที่จะอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิดเหมือนกันครับ
โรคมะเร็งเป็นโรคที่ซับซ้อนมากๆนะครับ การรักษาที่ถูกต้องควรอยู่ในความดูแลของแพทย์น่าจะดีกว่าครับ อย่าหลงเชื่อการรักษาผิดๆตามสื่อโซเชียลแบบนี้ ไม่งั้นนะครับ นอกจากจะอาการไม่ดีขึ้นแล้ว ก็อาจจะทำให้แย่ลงกว่าเดิมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใบมะละกอสดสามารถรักษามะเร็งลำไส้ได้ ข้อมูลนี้ไม่ถูกต้องไม่ต้องแชร์ครับ ขอขอบคุณ AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS
ไปกัน